ตําสองใจจ้าว่าสีมันจะแซ่บจะแซ่บซื้อเขาเจ้านี่แบบปลาแบบหอมมากอืมอืม น่บ <premises. S 2> <lies> มากเพชรอืมอ,อ <h> นืี้มันฉี่ว้าวอืมอืมไม่ขอบฝนนะ

嗯。你它在小吗？这个。这个才一样吗？这个就小，这个小，小。不是这个没有很小吗？这个很小，这个是牛。牛。嗯。嗯。 อ,อืมตัวนี้มีใครบ้างอืมชับมากเดี๋ยวไปเล่นให้หมด拜拜มบมายบาย